รู้จักคำนำเรื่อง ลูบ แย่ง โกรธ ประตู ฟุตบอล ตลิ่ง ก็ คำ เตะ รู้ ไล่ ว่า ขึ้น คน ชวน นั้น ผ่าน เดิม ริม จาก บอก พูด สัตว์ ใหญ่ หรือ หนุ่ม เหมือน หยุด เพราะ กลับ กลาง พราย เอะอะ เบาๆ ทะแนะ ตอนบ่าย สนาม สักครู่ ชอบใจ พูดเพราะ ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผา ชวน เพื่อนเพื่อน มา เล่น ฟุตบอล กับใบโบก และใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่ง แย่ง ลูกบอล ลูกช้าง วิ่งตาม ภูผา ได้ ลูกบอล เตะไป ให้ใบโบก ใบโบก ใช้ งวง ตี ลูกบอล เข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้นพลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวง พูดเบาๆสักครู่พลายทะแนะเดินกลับ ไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผาบอกว่าช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานพูดไม่เพราะช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้นอธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านเขียนพยัญชนะ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก อ่านเขียนสระ สระอำ อ่านว่า อำ สระเอา อ่านว่า เอา สระเอะ อ่านว่า เอะ สระแอะ อ่านว่า แอะ รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา รู้จักเครื่องหมาย เรียกว่า ไม้ยมก ใช้ซ้ำคำหรือข้อความอ่านแจกลูก กอำกำ ตอำตำ ขออำขำ ฉออำฉำ คออำคำ ทออำทำ นออำนำ กอเอาเกา ตอเอาเตา ขอเอาเขา ฉอเอาเฉา คอเอาเขา ทอเอาเทา นอเอาเนา กอเอะเกะ ตอเอะเตะ ขอเอะเขะ ฉอเอะเฉะ คอเอะเคะ ทอเอะเทะ นอเอะเนะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ฉอแอะแฉะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ อ่านสะกดคำ ทะแนะ ทอทหาร สระอะ ทออะทะ นอหนู สระแอะ นอแอะแนะ ทะแนะ เอะอะ ออ่าง สระเอะ อเอะ เอะ ออ่าง สระอะ ออะอะ เอะอะ ในน้ำ นอหนู สระไอไม้ม้วน นอไอใน นอหนู สระอำ ไม้โท นออำนำ ไม้โท น้ำ ในน้ำ ฝึกอ่านเขียนคำ เกะกะ ปะแปะ แกะดำ นำไป ใบชา หารือ ซื้อผ้า ม้าดุ จุใจ ไล่ตี สีน้ำ ถ้ำเขา เต่าทะเล เฮฮามา ว่าไม่ดี มีให้ดู ภูเขาไฟ ในคูน้ำ ทำเอะอะ นะจ๊ะพี่ ดีแน่ๆ ฝึกอ่านเขียนประโยค พ่อขี่ม้าไปป่า ภูผาแวะดูคูน้ำ ในถ้ำมีเต่าตัวโต แม่จ๊ะแม่จ๋าเด็กๆมาหาจ้ะอ่านคล่องร้องเล่น ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธคึ้งจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี